โพธิ์ทองสองสุขโมเดล โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม บริหารโดย นางสาวนิชาทิพย์ ดิษฐอาริยกูล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ประวัติโรงเรียน โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ด้วยความร่วมมือของชาวบ้านในตำบลหนองปรือ และตำบลโป่ง โดยมีกำนันเขื่องทองใบ กำนันตำบลหนองปรือในขณะนั้น เป็นผู้บริจาคที่ดินให้กับทางราชการประมาณ ห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบสาม ตารางวา ตามหนังสือสำคัญที่ทางหลวงเลขที่ ชบ ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง เพื่อใช้ที่ดินดังกล่าวในการก่อสร้างอาคารเรียน เนื่องจากพื้นที่ของโรงเรียนอยู่ติดกับวัดเขาโพธิ์ทอง จึงตั้งชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง เริ่มทำการสอนเมื่อวันที่ สอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บุคลากรโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน และบุคลากร สอง คน จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า คน แผนผังโรงเรียนอินโฟกราฟิก จุดเด่นนวัตกรรมโพธิ์ทองสองสุขโมเดล ปัจจัย Input ตามหลักการบริหาร ห้า เอ็ม เอ็ม หนึ่ง Man คน เอ็ม สอง Money เงิน เอ็ม สาม Material วัสดุ เอ็ม สี่ Management การจัดการ เอ็ม ห้า Moral หลักคุณธรรม หลักธรรมอิทธิบาทสี่ประกอบด้วย หนึ่ง ฉันทะ รัก ศรัทธา เชื่อมั่นต่อสิ่งที่ทำ สอง วิริยะ ขยัน หมั่นเพียร มุ่งมั่นทุ่มเท สาม จิตตะ จดจ่อ รับผิดชอบในงานที่ทำ สี่ วิมังสา ทบทวนในสิ่งที่ได้ทำมา สี่ เอ็ม Management การบริหาร สี่ ด้าน คือ การบริหารปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญ สี่ ด้าน เพื่อส่งเสริมระบบการศึกษา โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานได้แก่ เอ็ม หนึ่ง Man การบริหารคนหรือบุคลากร เอ็ม สอง Money การบริหารเงินโรงเรียน เอ็ม สาม Material การบริหารทรัพยากรหรือวัตถุ เอ็ม สี่ Management การบริหารจัดการ เอ็ม ห้า Moral ในการบริหารจัดการโรงเรียน บุคลากรในโรงเรียนจะต้องมีคุณธรรม
กระบวนการ Process โพธิ์ทองสองสุขโมเดล P Participation ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไข H High Performance Organization พัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ O Operation ก้าวหน้าอย่างเป็นระบบ T Teamwork มุ่งมั่นในการทำงานเป็นทีม O Outstanding สร้างความสำเร็จอย่างมีคุณภาพ N Network สร้างเครือข่ายการจัดการศึกษา G Good Government ยึดหลักธรรมาภิบาล สอง Be healthy and happy สุขกายสุขใจ S Strategy กลยุทธ์การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ U Unity เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน K Knowledge พัฒนาความรู้คู่คุณธรรมอย่างยั่งยืน ผลผลิต Output Student ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้มีศักยภาพ มีทักษะชีวิต Administrator ผู้บริหาร บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ยึดหลักคุณธรรม Teacher ครูมีคุณธรรมเป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำในการจัดการเรียนรู้ School องค์กรแห่งการเรียนรู้ ทุกพื้นที่ต้องมีคุณธรรม จากการดำเนินงานตามโพธิ์ทองสองสุขโมเดล ส่งผลให้โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว รางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง โรงเรียนวัดเขาโพทองได้ดำเนินงานตามนโยบายโพทองสองสุขโมเดล และดำเนินการตามนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ให้เวลาให้ใจปลอดภัยทุกมิติ